ครับสวัสดีครับท่านผู้บริหารคุณครูทุกท่านนะครับ ทุกคืนเช่นนี้นะครับ ผมก็จะคัดสรรคลิปขึ้นมา วันละ 6 คลิปนะครับ เป็นคลิปการเรียนการสอนในช่วงที่เราต้องเจอกับ การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับ และคุณครูก็มีเวลาทำคลิปขึ้น เพื่อจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในช่วง work from home นะครับ เด็กนักเรียนก็ได้เรียนรู้จากคลิปที่คุณครูส่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุกคลิปนะครับก็จะทำเป็นคลังเก็บไว้ให้นะครับ เป็นเพจของ เขตพื้นที่เองนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ดีใจนะครับที่ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ของเรานะครับ นางพานิชาอินช้างท่านได้ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็นั่งชมคลิปทั้งหมด พร้อมทั้งก๊อปลิงก์ ขึ้นไปในไลน์กลุ่ม ของ ผู้บริหารระดับเขตพื้นที่ของสพทนะครับ รวมทั้งท่าน เลขาธิการกพฐด้วยนะครับที่อยู่ในนั้นในไลน์ ก็ดีใจแทนนะครับทุกคลิปสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดีนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณครูทุกท่านนะครับ ที่ส่งคลิปเข้ามาให้นะครับพรุ่งนี้อีก 6 คลิปครับ
พัฒนาเยาวชนของไทย